ก็สวัสดีครับสวัสดีชาว FC Mobile ด้วย วันนี้ก็ จะมารีวิวมาราโดน่านะครับ109 คลิปที่แล้วไปเจอเดบอทนะครับมาอันนี้เจอคนแล้วนะครับอยู่ ตำนาน 3 ก็เลยอ่ะ จัดเลยครับมาดูมาราโดน่ากันเจอคน ไหวไหม มาลุยเลยครับ อันนี้ก็ทีมนี้ก็แข็งนะครับเนี่ย มาลุยกันเลย จะเน้นไปที่ มาราโดน่านะครับจะขึ้นบอลที่มาราโดน่าเลยมาดูความ เร็วความคล่องนะครับเป็นไง มา เนี่ยครับอยู่ทางขวานะมาครับได้บอลละ เนี่ยครับจังหวะตอก เนี่ยครับต้นจัดล็อกหลบโอ้โหผิวจัดนี่ครับ หนึ่งเอาไม่อยู่นะครับต้อง ลุมนะ 1-1นี่ผ่านสบายครับ มา แต่มันก็ค่อนข้างเหมือนกระตุกกระตุกนะครับ หน้าเกมน่าจะยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะผมว่านะ มันมีหลุดมีกระตุกให้เห็นนะครับ มาดูกัน เนี่ยครับจังหวะหมุนเนี่ยครับกระชากไม่ผ่าน เฮ้ย มาเฮ้ยดักไว้นะเพื่อน มาเน้นไปที่มาราโดน่านะครับนี่ครับขึ้นบอลมา ครับมีพื้นที่เนี่ยครับโอ้โหเร็วจัดผิวจัดนะครับเร็วมากล็อก ปั่นโค้งโค้งนี่ครับ ปั่นนี่คมกริบครับผม มาเม็ดแรกมาแล้วครับ มา ซาร่าเจอเด็กหงนะ ไปไหน ไปไหนเพื่อน ได้ทุ่มครับ มา เน้นขึ้นบอลที่ฝั่งขวานะมาโรน่านี่ครับไปแล้วไปแล้วครับ เนี่ยครับเนี่ยผิวจัดเนี่ยครับ ปั่นติด มา โอ้ยไม่ผ่านนะต่อไม่ผ่าน จบครึ่งแรกนะครับนำอยู่ 2-0พี่ปีลงมาแล้วครับ ก็ตั้งแต่ได้มาราโดน่ามาก็เล่นเหมือนเล่นง่ายขึ้นนะครับมีตัว แบกตัวความหวังของทีมแล้ว ก็ขึ้นบอลได้สบายครับ ก็ค่อนข้างอันตรายเลยมา เนี่ยครับมันมีหลุดๆนะ มา ล็อกเนี่ยจังหวะล็อกนี่ใช้ได้ครับ ต้องซ้อนนะครับถึงจะดักไว้ได้ครับ 1-1 นี่สบายครับเนี่ยครับล็อกหลบสบายครับ เจอซ้อนนะดักไว้ได้ มาดูกัน โอ้ชิป ยิ่งเรียบร้อยครับ ผมกะว่าจะปัดนะครับไม่รู้ทำไมมันชิป <laughs> กลายเป็นดีนะ กะว่าปัดลองปัดหน้าจอดูนะครับชิปเฉย มา1ประตู1แอสซิสต์ฮะ อ้าว ฟาวเฉย มา ติดฮะมาเฮ้ย จิ้มมาโอเคครับมาดูกระผิวกระชากไม่ผ่านนะ จะกระชากนี่ไม่ได้ครับ มา ค่อยๆต่อบอลมาครับเนี่ยจังหวะไม่มีบอลเนี่ยวิ่งหาช่องดีมากนะครับ เนี่ยครับเนี่ยหลบสบายครับ 1-1 ล็อกหลอกโอ้โห พี่เขานี่ปวดหัวเลยนะครับเนี่ยจะผิวจัดครับผม เนี่ยครับ เลี้ยงไปยิงสบายสบาย อย่างผิว ตัวนี่ผ่านสบายครับมา2 เม็ดไปแล้วนะครับ2ประตูกับ1แอสซิสต์ มายกไปเดอะบอย กะว่าจะหักมาปั่นนะครับ มาเร็วหน้าอีกแล้วครับ เนี่ยครับเขาจะจิ้มมั่วไปเลยนะครับเนี่ยเอาไม่อยู่อะจิ้มมั่วไปเลยเอา เราลองปั่นดูโอ้ไกลครับตรงนี้ ระยะนี้ไม่ไกลไปนะครับ แต่ว่าเขาจะยิงเหมือน ไม่โด่งนะครับจะยิงพุ่งๆแล้วก็ปั่นนะครับ บอลมันจะออกพุ่งๆมันจะไม่โด่งขึ้นนะมา เนี่ยครับล็อกหลอกสบายครับเนี่ยครับ 1-1นี่เอาไม่อยู่ครับ ล็อกผ่านสบาย โอ้ยโดนลุมยังได้อยู่โดนลุมยังได้ ไม่ได้ครับ อ่ะก็ จบไปครับเกมนี้ก็ยิงไป2ลูกนะแล้วก็ จ่าย1ลูกนะครับ ชนะไป ก็เพิ่งเจอคนเนี่ยครับ เนี่ยตำนาน3นะเพิ่งเจอคนเจอบอทมาตั้งนานขี้เกียจเล่นนะครับเจอบอท มาลุยกันต่อครับขึ้นตำนาน2ละ โอ้ค้นหานานมาก ครบคู่แข่งมา นี่ครับคนนะครับเนี่ยไม่ใช่บอทนะเนี่ย111 112 112นะ มาดูมาราโดน่าครับไหวไหม นะครับ 4-3-3 นะครับ
Черданцев и Константин Кирич.
ทีมผมเอง
Приготовили для вас отличный
เจอ 4-3-3 เหมือนกันนะครับ
Минуты, никуда не уходите.
มา
Сегодня Челси
เกมลุกก็สูสีนะครับแต่ว่าเกมรับเขาค่อนข้างดูดีกว่านะครับมาจับมือหน่อยเพื่อน
Команды не подкачают.
มาลุยเลย โยนไป ติดต่อพักได้ไหมโดนจิ้มฮะ เหมือนเดิมนะครับเราจะขึ้นบอลที่มาราโดน่านะครับเป็นหลักนะ
Отлично проявил себя защитник, нейтрализовал он угрозу ворот.
มา เฮ้ย ดิอาร์ ใจเย็นๆ เฮ้ยได้ไหมซาลิบา ได้ไหมดักไว้เพื่อนเฮ้ยเขาล็อกมาได้อุ้ยโอ้โหโดนไวเลยครับ
Получается забить быстрый мяч, и счет уже
113เจ้าเนเวส เขาสอบมาสวยนะครับลูกนี้
Еще раз забитый гол. Очень
เนี่ยครับขึ้นมาเป็นแผงเลย
повезло, что мяч не прошел выше. Вратаря здесь шансов.
มาไม่เป็นไรครับ พึ่งต้นเกม มา ลุย
Времени еще много, так что ситуацию
โยนไป ปึ๊บ ไม่ได้
Фабио Каннаваро.
โอ้มาราโดน่ายังไม่โดนบอลเลยนะครับเกมนี้เอ้าดักได้มา ครับ ออกมามาราโดน่า นี่ครับตอกนี่ครับ 1-1นี่หลุดสบายครับ
Он может придумать с мячом сейчас.
นี่ครับจังหวะล็อกนี่ผิวจัด ผิวจัดครับนี่ครับจังหวะล็อกนี่ล็อกหลอกหัวทิ่มครับหลอกหัวทิ่มล็อก ปั่นโอ้ยไม่เข้า โอ้โห มาบุกต่อครับ ปั่น ติดเซฟ
Вратарской игры на линии отлично сложился и дотянулся до мяча.
มาได้เตะมุมไหม ขอเล็งก่อนนะครับ จิ้มไปตรงนี้แหละโคกไม่ได้
Юрген Коллер выносит мяч.
มา ครับแบ็คแฮมเทนโยกหลอกมาแบ็คแฮม ได้ยิงไหมเอาจุดโทษไหมจานเอาไม่ได้อีก
Луис Диас.
โอ้ไหนวะจาน
Левандовский.
แอนโทนีเทเลอร์นะครับกรรมการเกมนี้
Времени остается до конца первого тайма.
มา ลุยต่อครับ
Пока что проигрывают с минимальной разницей в счете. Всего один мяч забит за 45 минут на
จะกระชากไม่ได้นะดิอาร์
Хочется верить, что после перерыва мы увидим больше голов. Обеим командам они нужны, чтобы добиться
ใจเย็นนะพี่โอเคได้ครับติดแบ็คแฮมดักได้มา ดาราโดน่าครับมา ตอกไปทีโอ้โหหลุดเลยครับ หลุดแล้วหัก ปั่นโค้งโค้งเนี่ย
Получилось у Челси реализовать этот
สุดจัด
снова равный.
หลอกทีหัวทิ่มครับบอกเลย ธรรมดาที่ไหน
И сравнять
นี่ครับ
перед самым перерывом.
ปั่นโค้งโค้งสามเหลี่ยมครับผม
Такой концовкой тайма.
มาเสมอครับ จบครึ่งแรกครับเสมออยู่ 1-1
А теперь всем нужно пройти в раздевалки и отдохнуть. Уже совсем скоро продолжение матча.
มาลุยกันต่อครึ่งหลังนะ
И второй тайм у нас начинается. Пока что непонятно, кто лучше играет.
เฮ้ยไปไหน
Сегодня счет на табло ничейный.
พี่ ใจเย็นนะ ปาร์คแบ็คแฮม
Жоан Капдевила. Луис Диас.
ดีอาร์ต นี่ครับเราจะมีพวดนะค่อยๆดักไว้นะครับ นี่ครับจิ้มอุ้ยได้ไหมได้ไหม ไม่ได้
Роберт Левандовски
โอเคดักได้ครับมา
мячом. Ну вот стоило только заговорить не об атаке, как они потеряли мяч.
ได้สวนแล้วครับ มาเพพี่ต่อ ไฮโรน่า ตอกไม่ได้ครับมานี่ครับล็อกหลบสบายครับ 1-1 เอ้ยยัง บอลคุกคิกมาเอาได้ทุ่มครับ
Хорошо вот были сыграно, будет аут.
มาราโดน่าหมุน
Есть поддержка здесь.
นี่ครับ
Не получилось перспективно атаковать, ведь потеряли они мяч.
โดนเขาลุม2 นะ เฮ้ยโดนโต้แล้ว โอเค
Челси перехватил мяч.
เอมิลี่ดักได้ครับ มาราโดน่าครับมา ไปพี่ต่อเนี่ยจังหวะไม่มีบอลคือวิ่งดีมากครับวิ่งสอดยิง
Торрес.
ติดเซฟ
Интересно. Уверенно играют.
จังหวะไม่มีบอลนี่คือสุดยอดครับวิ่งหาช่องดีมากครับ
До мяча.
มา โคกเน้นๆโอเคครับ
Гол! Мяч в сетке!
นำ 2-1 นะ
Повторяют нам гол. Очень хороший навес у него получилось сделать. И отдельно отмечу, насколько хорош был удар головой. По-настоящему мастерское завершение.
มา เนเวส
Сака.
ซาร่าอิซาก้า
Пак Чесон. Луис Диас.
แบ็คแฮม
Бекхэма.
มาแบ็คแฮมขึ้นมาแล้วครับ
Через одного игрока атака сейчас развивается.
เราดัก ไว้เฮ้ยจิ้มได้ไหมโดนหรือเปล่า ดีครับติดเซฟมันติเนสนะ ประตูยังเหนียวอยู่ครับ
Нужен свежий игрок на поле, будет замена.
มามงทิ้งออกมาได้ครับ
Вынос, главное, чтобы повыше и посильнее.
เฮ้ยได้ไหม เอาเสียฟาวครับ
Это опасный штрафной.
โอ้ย เดี๋ยวปิดเสาไว้ก่อนนะครับ โอเคโขกทิ้งออกมาได้
На вынос играет защитник.
แบ็คแฮมยิงอีกทีอ้าวอันติเนสรับสบายครับ
Забирает мяч в прыжке.
มาโดน่าโอ้ไม่ถึงอ่ะ เอาบอลเข้าทางเขาอีกเฮ้ยช่วยกันดักหน่อยเพื่อนโอเค
Именно сейчас
อุ้ยโดนเปล่าวะจิ้มโอ้ยเกือบโดนติดเซฟ
Закончен, нужно продолжать.
มาครับ โอ้ยไม่บอลไม่ถึงอีก
Пошла последняя минута основного времени матча.
ดักไว้เพื่อน โอเคติดเซบามาครับอุ้ย โอ้โหโดนหรือเปล่าวะ
Есть у него с кем сыграть в атаке.
เนี่ย คุกกิก โอ้ ย
И на этом матч завершен.
โอเค ครับจบเกมไหม
Победа сегодня празднует Челси.
ครับ 2-1
Получился борьба до самого финального свистка.
ก็เกมนี้ก็มาแล้วหน้ายิง1ลูกนะครับ
Даются, но они отлично
ยิงปั่นโค้งสวยๆเลย
команду.
นะครับสูสีนะครับเกมนี้ มาตำนาน2นะครับ ตำนาน2แล้วก็ตำนาน1นะแล้วก็ขึ้น แชมเปี้ยนนะครับไม่น่าจะยากเท่าไหร่มาลุยต่ออีกสักเกมครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
Где бы вы ни находились. Я Георгий Черданцев, и со мной здесь на комментаторской позиции Константин Кенигсек.
มา แผนเดิมครับ 4-3-3 Attack
Мы приготовили для вас отличный матч с первой и до последней минуты, никуда не уходите.
มา
Челси сегодня играет
เกมนี้ก็เจอไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะ
против Челси.
ครับ
Будет сегодня очень интересным.
มา ลุยเลย
Надеюсь, что команды покажут атакующий футбол.
โยนขึ้นมา ติด
Роналдо.
มาเราขึ้นบอลที่มาราโดน่าเหมือนเดิมนะครับ มาได้บอลแล้วตอกหลุดไหมเฮ้ยยังได้
Они погоду свою привезли тогда.
เจอกระแทกนะครับเสียจังหวะไป
Столице прилично. Футбол был классный,
ปึ๊บโอเคซาลิบาดักได้ครับ เอ้า เฮ้ยจิ้มหน่อยเพื่อน
Если вы не поклонник Челси.
อุ้ยโดนหรือเปล่าวะเนี่ย ดูเอ โอ้ยโอเค อาเกจิ้มไม่ได้ครับ มาถึงมาราโดน่า ไปต่อเลสนะวิ่งทำทางแล้วครับ จ่ายไม่ได้ โดนจิ้มไว้ก่อนนะ อ้าวเสียฟาวะ โยนมาเฮ้ยดักหน่อยเพื่อนซาลิบาโอเค ซาลิบาดักไว้ครับมา เบิ้ลมาเนี่ยครับวิ่งทำทางดีมากครับเนี่ยครับหลุดมาแล้วทางขวาล็อกเข้ากลางไปล็อกแล้วลากไปโยกทีนึงปั่นโค้งๆเนี่ยครับ สุดจัด เนี่ยครับสาวธนูไปที เนี่ยครับเอาไม่อยู่ครับนี่ครับโยกทีนึงหลุดเป็นแผงครับ ปั่นโค้งๆเสียบเสาเข้าไป นี่ครับ ออกน้ำไหมละ มา สายชอบเลี้ยงบอลต้องจัดครับ สุดจัดผมบอกเลย เดี๋ยวถ้ามีมาร์คเดี๋ยวจะอัพเป็นเม็ดส้มนะครับ แต่ว่าตอนนี้ต้องเก็บสะสมก่อนครับ มาครับเนี่ยจังหวะล็อกนี่สุดยอดครับ มาจ่ายมาลูกนี้ ยิงก็ได้จ่ายก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาเล่นได้2ตำแหน่งครับ เอ้าหลุดมายิง เล่นกลางลุกได้นะครับตำแหน่ง CAM นะครับเบอร์10นะครับ เล่นปีกขวากับกลางลุกได้นะ อุ้ยไม่ได้ เอ้าหลุดอีกแล้ว มันชอบเป็นอย่างเงี้ยครับมันยังไม่เสถียรนะ มาไหลมามาราโดน่า เจอเข้าเร็วครับ
Половине матча и выигрывают абсолютно по делу.
จะโยกซะหน่อยไม่ผ่าน
Забит всего один мяч, но впереди еще целый тайм.
เฮ้ยดักไว้เพื่อน ดักไว้ อุ้ย หลุดไปแล้ว อุ้ย นิโก้ ประตูออกมา ประตู โอเค จบครึ่งแรกครับ นำอยู่ 1-0 มาราโดน่าก็ปั่นสวยๆนะ 1 ลูก มา ลุยต่อครับ นิโก้ ซาวนิเวส พาเมอร์ เอาโดนดักไว้ครับ อานาย เปียโร โอเค มันดักไว้ได้ครับ มา พาเมอร์ มาครับ เราจะเน้นไปที่มาราโดน่าครับ เนี่ยจังหวะวิ่งทำทางดีมากครับ มาจ่ายมาดีอาร์ต เอาเบียร์เสียบอล เอาจิ้มไม่ได้ครับ เฮ้ยลองปั่นดูโค้งๆ นี่ครับ สามเหลี่ยมเหมือนกัน
И теперь сопернику придется еще сложнее.
มา
Разница в счете стала больше.
หรือต่อครับ นำ 2-0
Счет 2-0 у нас. Надеюсь, на этом команда не остановится.
มา เฮ้ย ไปไหนพี่ ใจเย็นนะ ดักไว้เพื่อน จิ้ม จิ้ม โอเค เอา โอเค เราได้ฟาวล์ครับ มาครับ ได้บอลแล้ว เนี่ยครับ จังหวะล็อกนี่สุดผิวครับ บอกเลย มีพื้นที่ไป ต้องบอกว่าจังหวะกระชากยัง มีปัญหานะครับ สายกระชากนี่ไม่เหมาะครับ มาครับ เอ้า จ่ายออกไปอีก ดูเอง เขาเบิ้ลเร็ว โอ้โห ทำชิ่งสวยครับ หลุดไปแล้ว เขาหลุดไปแล้วทางซ้าย มีตามอาเคเข้ามาบล็อกหน่อย เฮ้ย ช่วยกันบล็อกหน่อยเพื่อน โอเค จิ้มไม่ได้ครับ มา ครับ ได้โต้ครับ มาโดน่า หมุน หมุนแล้วโยก โยก หมุนโยกไปครับ ตอกไป นี่ครับ 1-1 นี่สบายครับ บอกเลย นี่ครับ มาแล้วมือพีพื้นที่ครับ ต้องบอกว่าหาตำแหน่งโคตรดีบอกเลย โยก หมุน โอ้ย ไม่ได้ครับ เสียจังหวะไป ขออีกสักลูกหน่อยสิเพื่อน เฮ้ย โอเค ได้ไว้ได้ครับ มา มาราโดน่าเนี่ยวิ่ง หาตำแหน่งดีมากครับ โยกหลอกแล้วปั่นโค้งๆนี่ครับ สายปั่นต้องจัดครับผม คมกริบบอกเลย สาวธนูไปอีก นี่ครับ 1-1 นี่ผ่านสบายครับ โยกตรงนี้แล้วปั่นโค้งๆครับผม เสียบใต้คานเข้าไป มา 3 เม็ดไปแล้วครับ จบครับ ก็ เป็นเดอะแบกของทีมผมเลยนะครับเนี่ย ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอคนละ1ไลค์นะ ก็เหมาะสำหรับเนี่ยสายหักปั่นโค้งนี่สุดยอดเลยผมบอกเลย แต่สายกระชากเร็วๆนี่ไม่เหมาะนะครับ เพราะว่าสปีดปลายค่อนข้างช้านะครับ ก็สรุปก็จะประมาณนี้นะครับ การยิงก็จะยิงแบบปั่นโค้งจะดีกว่านะครับ จะยิงธรรมดาก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ มาลองลุ้นนักเตะกัน อังกฤษ CB โอสวอนซีใครไม่รู้นะ ก็ไว้ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ